พร้อมนะคะ อ่ะเริ่ม
สามสี่ Make a wish WIZZLE สวัสดีค่ะพวกเรา WIZZLE
สวัสดีค่ะเพลง WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะ Gracie WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะสิตา WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะแองจี้ WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะใบเตย WIZZLE ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง fan meet ครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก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 ที่สุดค่ะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมีงานที่แบบว่าเป็นงานของตัวเองเลย แล้วครั้งนี้ก็เป็นแบบว่าเปิดให้แฟนคลับเข้ามาเยอะมากค่ะ ก็ตื่นเต้นสุด
ใช่
ครั้งแรกเตรียมตัวยังไง
อ่ะแล้วเราแต่ละคนเตรียมตัวเป็นไงบ้างกับ fan meet ครั้งนี้
โอ้คือ fan meet นี้ทุกคนจะได้เห็นอะไรแบบพิเศษแน่ ๆ ค่ะ แล้วก็พวกเราก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีค่ะ แล้วก็ซ้อมหนักมากเพื่อทุกคนในวันนี้เลยค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
มีความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆบ้างกับครั้งแรกนี้
ๆ คือหนูว่าพิเศษมากๆ จะไม่มีโชว์ที่ไหนอีกแล้วค่ะ
แบบ special show
ใช่
yeah สำหรับที่นี่เลย
ยังไงอะพอจะแบบบอกได้ไหมว่าเอ้ยพิเศษแบบยังไง
spoil ได้ไหม
ต้องรอดู
รอดูแล้วกันนะคะ
หนูพูดได้เลย
เพราะว่า
อันเนี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวมันออกหลังโชว์
มันเหมือนจบงานแล้วอ่ะ
โอเค ขออีกรอบ โอเค ความพิเศษในครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษบ้าง
ค่ะ ก็พวกเรามีโชว์ solo stage ค่ะ
เย้ เป็น special show ค่ะ
ใช่ค่ะที่ไม่มีที่ไหนแน่นอน
ใช่มีที่นี่ที่เดียวแล้วก็ที่สุดท้ายนะคะมีที่นี่ที่เดียว
โอ้ยอาจจะมีที่อื่น
ไม่ถึงโชว์นี้
เออใช่
โชว์นี้
เพราะฉะนั้นต้องมาเท่านั้นนะคะ fan meet นี้
ใช่ค่ะ
โซโล่นี่คือเป็นเพลงของเราเองหรือว่าแบบเลือกเพลงอะไรกันยังไงอะ
เป็นพวกเรา
พวกเราเลือกเพลงเอง
เป็นแบบ special show ของพวกเราแต่ละคนที่จะแบบเห็น
ตามความชอบ
character ใดๆ มีความ unique เป็นของตัวเองค่ะ
ใช่
คือ 5 คนก็ 5 สไตล์เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใครเป็นสไตล์ไหนบ้าง
ไล่จากทางนี้กัน
หนูก็จะเป็นสไตล์แบบว่า fierce fierce หน่อย แล้วก็แบบปนเซ็กซี่นิดนึงค่ะ
ของหนูก็จะเป็นแสบๆซนๆค่ะ
ของหนูจะเป็นยังไงดีสดใสสดใสหน่อยละกันค่ะ
ของหนูก็จะเป็นแนวแบบมั่นใจมั่นใจ fierce fierce เชิดเชิดค่ะ
ของหนูน่าจะออกเป็น cool cool เลยค่ะ แล้วก็ปนเศร้าๆด้วยนิดนึง
เรามีแบบแย่งเพลงกันมาแบบเอ้ยเพลงเนี้ยฉันชอบนะ ไม่ได้ไม่ให้อะไรอย่างนี้
ไม่ไม่มีชนกันเลยค่ะ
ไม่มี ใช่
เพราะว่าพวกเราเลือกเพลงกันเองแล้วก็เหมือนก็เลือกจากสิ่งที่เหมาะกับตัวเองค่ะ ซึ่งพวกเราแต่ละคนก็คนละ character อยู่แล้วใช่
อืม
นอกจากเรามี solo stage แล้วอนาคตเราจะมีแบบโซโล่เดี่ยวของแต่ละคนด้วยไหมคะ
อุ้ย
พวกเราก็อยากมี
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องรอติดตามค่ะ
เดี๋ยวว่าในอนาคตน่าจะมี
ต้องได้มีแน่นอน
อันนี้นอกจากเรามี fan meet แล้วเนาะในอนาคตเนี่ยเราจะมีวางแผนไว้ทำอัลบั้มหรือว่ามี fansign ในอนาคตอันใกล้นี้ไหมคะ
อุ๊ย อันนี้คือ พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้มีทุกคนต้องคอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะถ้าสมมติว่า
คอย support พวกเรา
เหมือน Midnight เราเนี่ยเติบโตขึ้น
เติบโต
<laughs> เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหนูว่ามันยังไงมันก็มีแน่นอน
ใช่
โอเค
สมมติว่าเราแต่ละคนนะคะเรา มีโอกาสได้ทำโซโล่แต่ละคนนะคะอย่างเงี้ยอยากทำแนวเพลงอะไรประมาณไหนอะคะตอบทีละคนเลยก็ได้ค่ะของแต่ละคน
เริ่มจากฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
<laughs> เออ เอาจริงถ้าหนูเลือกได้หนูอาจจะ อยากทำเพลงที่เป็นมีความ R&B นิดนึงค่ะ คือไม่ใช่เป็นเพลง R&B ที่แบบช้าแบบฟังสบายแต่ว่าเป็น R&B แบบ feel แบบพี่ไทม์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็อยากทำ R&B เหมือนกันค่ะ feel แบบเป็น medium beat R&B ที่สามารถแบบฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็มีความดีว่าผสมด้วยอยากให้แบบ มีความพิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูอยากทำเพลงเต้นๆหน่อยค่ะ แล้วก็แบบว่า เสียวเสียวเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง
เสร็จแล้ว
จ้ะ
แค่นี้ ของหนูก็น่าจะ มีเต้นเหมือนกันค่ะ น่าจะเป็น feel fierce fierce แสบๆซนๆค่ะ
ของหนูก็อยากทำเป็นเพลงเร็วค่ะ แต่ว่าต้องมีแบบแรปนิดนึงค่ะ แล้วก็แบบว่าอยากได้สไตล์แบบว่าเท่ๆ fierce fierce ปนเซ็กซี่เหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นงาน fan meet 1 ปี
ใช่
ใช่ไหมคะอันนี้เราอยากบอกอะไรกับแฟนคลับของเราเป็นพิเศษไหมคะของแต่ละคน
ค่ะก็อยากขอบคุณ Miss Nine ทุกคนเลยนะคะ1 ปีพวกหนูว่าไวมาก
ไวจริง
แล้วแบบพองานนี้เกิดขึ้น คือมันมีคนลงทะเบียนเยอะมากแบบว่าเกินแบบที่กำหนดไว้อีกค่ะ ก็พวกหนูดีใจมากๆค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ
ชอบ
ชอบโชว์วันนี้นะคะค่ะ ก็แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามพวกเราไปเรื่อยๆโตไปกับพวกเราแบบว่าเรื่อยๆเลยค่ะ
นอกจาก fan meet แล้วเนอะเดี๋ยวเราอนาคตเราก็จะมีแบบ festival หลาย ๆ งานที่เรากำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
พวกหนูก็ฝึกซ้อมกันอยู่ทุกวันอย่างหนักหน่วง
เข้าตึกทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีหลาย ๆ งานเนอะแล้วอย่างเงี้ยเรามีโชว์พิเศษอะไรของแต่ละงานยังไงกันบ้าง
โอ้นี่เลยใกล้งานใกล้ๆสงกรานต์ค่ะ แน่นอนว่าต้องมีแบบว่า
เพลงแบบม่วนๆนิดนึง
สามช่านิดนึงใช่ค่ะ
สามชาติเลยเหรอ
จะได้เห็นแบบ
จะไปรู้
จะได้เห็น WIZZLE ในมิติใหม่แน่นอน
ที่ไม่มีใครเห็น
แบบม่วนจอยเวอร์
ที่มีใครเคยเห็น
ใช่ค่ะ
รอดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมี Mix Pop ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ เราสามารถฝากในเรื่องของบัตรหรืองานที่จะเกิดขึ้นอันใกล้อันนี้ได้ไหมเอ่ย
ค่ะก็ฝากติดตามงานของพวกเราทุกงานเลยนะคะ สามารถติดตามได้ WIZZLE Official ค่ะ ก็จะมีแบบว่าตารางงานของเราแต่ละเดือน
ใช่
คอยลงไว้ให้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูแล้วก็ไปติดตามกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฝากงานวันนี้แล้วก็พูดถึงแฟนคลับ แล้วก็ช่องทางติดตามให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็หนูก็คือขอบคุณเลยสำหรับงานวันนี้อะไรเงี้ยเพราะเหมือนอันเนี้ยมัน on หลังที่งานจบแล้ว
ก็ขอบคุณพี่ๆ Miss Night นะคะ ที่มาหาพวกเราใน first anniversary meet fan meet ของ WIZZLE นะคะ พวกเราแบบตั้งใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็ enjoy มากๆ ค่ะ ที่แบบพี่ๆ มาคอย support คอยแบบ enjoy moment ด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ
แล้วก็ฝากพวกเรา WIZZLE ด้วยนะคะ
ใช่
สามารถติดตามพวกเราได้ที่ WIZZLE Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงทุกเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ insert นะคะ
ไม่มีราคา
ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
เพลงออกไปครบแล้วเหรอ
หืม
ถามน้อง
จ้ะ
โอเคขอบคุณครับ
ใหม่อะไรไหมคะ
เพลงใหม่ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าเพิ่งปล่อยโปรเจกต์วาเลนไทน์สามเพลงช้าไปอะค่ะ
จะเอาเพิ่มไหมคะ
จะถามเพิ่มมาค่ะ